ZTV.
ฮุนได โมบิลิตี้ ประเทศไทยขอใช้เดือน Pride Month ปีนี้เป็นมากกว่าการเฉลิมฉลอง หากแต่เป็นการส่งต่อพลังแห่งความรักผ่านงานศิลปะที่พูดแทนหัวใจของผู้คนหลากหลาย ผ่านมุมมองของศิลปินหญิงสุดคูล Riety ปั๋น ดาริสา กับผลงานลายเส้นภายใต้คอนเซปต์ Love All Around ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของความรักรอบตัวในทุกรูปแบบ จัดแสดงณ IONIQ Lab at True Digital Park คอนเซปต์ Love All Around ไม่เป็นเพียงแค่ชื่อของผลงานศิลปะเท่านั้น แต่ยังสะท้อนจุดยืนของ IONIQ Lab ในฐานะพื้นที่ที่เปิดรับความหลากหลายของความคิดสร้างสรรค์ โดยใช้ศิลปะเป็นภาษากลางในการเชื่อมโยงผู้คนจากหลากหลายมิติให้มาพบกันเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีที่จะทำให้โลกยั่งยืนมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับแนวคิดหลักของฮุนไดที่มุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เพื่อความล้ำหน้า แต่เพื่อส่งต่อประโยชน์สู่สังคมและโลกในระยะยาวค่ะ
วันนี้เป็นงาน IONIQ X Riety Love All Around นะครับ เป็นงานที่จัดขึ้นนะครับสำหรับงาน IONIQ Lab นะครับ แล้วก็เป็นช่วงเดือน Pride Month พอดีครับ Pride Month เป็นเดือนแห่งความหลากหลายครับ ในงานวันนี้นะครับเราก็มีถุงผ้าสวยๆนะครับ ซึ่งคุณปั่นเนี่ยเป็นคนออกแบบให้กับฮุนไดโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญชวนครับ ทุกคนให้ไปทดลองขับนะครับ แล้วจะได้รับถุงผ้าสวยๆแบบนี้
ชมงานศิลป์ที่โอบกอดความรักบนเส้นทางสู่ความยั่งยืน ทดลองขับรถยนต์ฮุนไดและรับของขวัญสุด Exclusive วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนที่โชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศไปกันได้เลยค่ะ